เข้าไปในคูหาสสเลือกสสคราวที่แล้วอะเลือกกรุงเทพอะสสเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยแต่กรุงเทพเนี่ย คูหาไม่เป็นแบบไอ้ไอ้กระดาษสี่ตัวยูไอ้ กระดาษคอกใช่ไหม ไอ้เราก็แบบเยอะไงไอ้โน่นไอ้นี่ข้าวของแล้วแบบเราจะทำอะไรก็ต้องแบบเออวาง มีกระเป๋า ถุงไปเงี้ยก็แบบเออโทรศัพท์สองเครื่องวางไปวางมาต้องวางกระดาษดีๆนะดินสอปากกาเข้าไหมทำไปทำมา คอกแม่งล้ม คอกผมว่าแม่งล้มกระจายแล้วก็ล้มไปโดนอีกกล่องบัตรข้างหน้าล้ม โคร เจ้าหน้าที่วิ่งมาใครใครทำลายคูหาเลือกตั้งบอกงี้ จะเลยยืดตัวแข็ง โต๊ะ อีคอกเนี่ยมันล้มไปทับอีลังล้ม เจ้าหน้าที่ใครทำลายคูหาเลือกตั้ง วิ่งมา ฉันนึกว่าฉันผิดจริงๆแล้วนะดีที่เขาหัวเราะ ฉันไม่มีเจตนาคือเป็นคนซุ่มซ่ามเดี๋ยวเดินชนคนจะรู้ผมว่าหยิบอะไรก็จะร่วงจะหล่นจะล้มคือเขาเรียกคลัมซี่คือแบบเนี่ยนั่งๆอยู่ไม่โดนก็โดนก็ล้มเงี้ยแล้วเราก็ให้แบบเออต้องไปยิ่งระวังนะค่อยๆวางแล้วข้อมันก็แคบนะ วางของปากกาก่อนอาจจะต้องคลี่ดีๆคือจะเขียนแล้วไม่เขียนดีๆไง ถูกไหม กินไปมากระเด็นอีกข้อนี่กระเด็นชนล้มโครมคนหันมาหมด